Springfield @sea Resort and Spa ที่พักสุดชิลริมชายหาดชะอำพร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ กับการออกแบบในสไตล์ Tropical Modern บวกกับห้องพักทั้งหมด 102 ห้อง 7 room type พร้อมกับการตกแต่งภายในห้องพักด้วยโทนสีสันสดใส ไปเริ่มกันที่ห้องพักแรก อย่างห้อง pool room ที่มาในขนาดห้อง 57 ตารางเมตร พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวที่อยู่ภายในห้องพัก พร้อมกับ welcome drink ให้เราจิบดับกระหายแบบสดชื่นสดชื่น และไปกันต่อที่ห้อง Grand Deluxe ที่มาในขนาดห้อง 44 ตารางเมตร ที่เหมาะมากๆสำหรับคู่รักที่อยากจะมาพักผ่อนแบบชิลๆ แถมภายในห้องพักที่มีระเบียงให้เราออกไปนั่งเล่นชิลๆมองวิวทะเลได้อีกด้วยค่ะ บอกได้เลยว่าตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นคือสวยมากๆ แถมภายในห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำให้เราแช่น้ำได้อย่างฟินๆอีกด้วย ไฮไลท์เลยของทางโรงแรมก็คือสระว่ายน้ำที่มีความยาวถึง 88 เมตร แบ่งออกเป็น 4 โซน ให้เราเล่นน้ำได้อย่างจุใจ หรือเพื่อนๆคนไหนที่มากันเป็นแบบครอบครัวแล้วมีเด็กๆเล็กด้วยก็คือเหมาะมากๆ และอย่างตรงโซนบริเวณสระว่ายน้ำก็จะมีทั้งสปา ฟิตเนส และคาเฟ่อีกด้วยค่ะ รวมทั้งมีที่นั่งดินเนอร์แบบโรแมนติกริมทะเลอีกด้วยค่ะ ส่วนเมนูอาหารที่เราสั่งมาก็จะเป็นเมนู signature ของทางรีสอร์ทเลยค่ะ อย่างต้มจิ๋วปลากระพง ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิว หรือเมนูค็อกเทลที่เข้ากันได้ดีกับเมนูอาหารค่ะ ส่วนห้องอาหารเช้าของทางโรงแรมก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ตกแต่งด้วยโทนสีฟ้าสบายตา มีที่นั่ง2โซน แบบโซนทั้งในห้องแอร์และโซน outdoor ค่ะ ปิดท้ายด้วยของหวานที่ตัวคาเฟ่ของทางรีสอร์ทกันค่ะ ตัวคาเฟ่จะตั้งอยู่ริมชายหาดชะอำเลย ให้เราได้นั่งทานขนมไปมองวิวได้อย่างชิลๆ ส่วนเมนูที่เราสั่งมาก็จะเป็นไอศครีมตาลโตนดท็อปปิ้งด้วยกาแฟที่เข้ากันได้ดีกับตัวไอศครีมเลยค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายถ่ายรูปมุมนี้ก็ต้องไม่พลาดเหมือนกันนะ